บ้านซ่อนผีที่ดินซ่อนวิญญาณ อำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อสวัสดีครับ พื้นที่เก่าก่อนที่จะสร้างเป็นบ้านตั้งแต่ปู่ย่าตายายนี่ตรงนี้เป็นอะไรมาก่อน
ก็มันก็เป็นพื้นที่แบบนี้แล้วก็มีสระ
อือฮึ
แล้วเราตอนนี้ว่าเราก็ไปเอาดิน ปูดินป่าช้าอะไรนะมาทำถมตรงนี้
อ่า
แล้วก็ดินหมู่บ้านดินเหมืองดินคลองอะนะ
ครับ
เอามาถมแล้วก็มาปลูกบ้าน
ไอ้จุดที่ดินป่าช้าที่ไปเอาตอนนั้นอยู่ไกลจากที่นี่ไหม
หลักเรียนนะครับ
ยังไปตรงนั้นได้
ไปประมาณอีก 1 โลไอ้ประมาณ
ปัจจุบันยังเป็นป่าช้าอยู่ไหม
ไม่แล้วมันเป็นสระหลวงแล้ว
เป็นสายแต่ว่าสามารถไปดูได้ถูกไหมโอเค
ได้ครับครับเป็นสระประปา
ได้ครับ
ที่ดินพื้นที่นี้นะคะ เมื่อก่อนมันจะเป็นสระน้ำ2ลูกตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นพื้นที่ แล้วทีนี้ตากับยายหนูเขาซื้อต่อตรงนี้ แล้วก็มาถมดินตรงนี้ปลูกบ้านหลังปัจจุบันนี้ค่ะ ก็คือดินมันจะเอามา3ที่ก็คือ จะเป็นที่คลองที่เขาขุดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเป็นดินที่นาอย่างเงี้ย แล้วมันไม่เต็มคือแบบว่ามันยังไม่พอก็ไปเอาดินป่าช้ามา แล้วทีนี้หนูเพิ่งรู้ว่ามันเป็นดินป่าช้าคือเพิ่งทราบเขาเพิ่งบอกเนี่ยค่ะ พอตั้งที่เสร็จสร้างบ้านเสร็จปุ๊บยายก็เริ่มป่วยเป็นอัมพาตครึ่งซีก พอยายป่วยได้ประมาณปีไล่ๆปีต่อมายายเสียปุ๊บก็มาตาป่วย พอตาป่วยปุ๊บก็ตาเสีย ทีนี้ระหว่างที่ตากับยายป่วยเนี่ยก็แม่หนูคลอดน้องออกมาเป็นน้องแฝด2คน ทีนี้น้องคนเล็กก็ป่วยตั้งแต่3เดือนมีน้ำในสมองต้องผ่าน้ำในสมองออก ป่วยบ่อยเดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลเดี๋ยวออกโรงพยาบาลเงี้ยค่ะ พอมาปีนี้พศปี67นะคะ ตัวหนูเองวันที่7กุมภาพันธ์67หนูโดนรถชน ขาหัก4ท่อน แล้วก็นอนรักษาตัวอยู่1เดือน แล้วก็กลับมารักษาตัวอยู่ที่บ้านหลังนี้ ตอนนี้ได้เข้า7เดือนแล้วค่ะ แล้วระหว่างนี้ก็คือต่อมาก็จะเป็นน้องคนกลางก็คือจากที่ไม่ค่อยป่วย ปีนี้จะป่วยเข้าโรงพยาบาล พอน้องป่วยเสร็จปุ๊บก็มาพ่อรถล้มตอนแรกรถล้มหน้าโรงพยาบาล แล้วก็มาหน้า CJ แล้วก็ล่าสุดก็คือข้างโรงพยาบาลเลิกงาน ก็คือกระดูกคอคดศีรษะร้าว แล้วก็ซี่โครงหัก
ตอนแรกผม ล้มหน้าโรงพยาบาลข้อมือ <laughs> ล้น แล้วก็ไปซื้อของผมว่ากลับบ้านดีๆอ่ะ
แล้วปึ้งอยู่ก็
ก็อย่างวันนั้นนะวันที่ผมล่วงในนานะก็กลับกับลูก
เกิดยังไง
ก็คุยกับลูกว่ากูกลับมันวูบไปอ่ะแล้วบิดส่งเลย
แล้วมี
พอรู้ตัวอีกทีก็ ล่วงไปแล้ว
ล่วงแล้ว
ล่วงไปในนาปักน้ำเลย
อืม
ส่วนแม่คือจะนานๆป่วยแต่ว่าแม่คือจะแข็งสุดแล้วในบ้านแต่ว่าคนอื่นคือป่วยบ่อย
คือตอนนี้ความรู้สึกทางในครอบครัวนะครับ มันก็ท้อเพราะว่าแฟนผมก็ทำงานคนเดียวด้วย เราก็สงสารเขาด้วย คือตัวผมเนี่ยคือ เจ็บป่วยเยอะแล้วก็ไหนจะลูกอีก บางทีเราไปทำงานบางทีเราก็ท้อนะกลับมาบ้านมาเอา เห็นแฟนกลับมาบ่นว่าเหนื่อยอีกแล้วเราก็ไม่รู้จะทำไงครับชีวิตในครอบครัวเนาะ
ก็คือแฟนตอนนี้ก็คือพักงาน จากเงินที่เคยได้จากเงินเดือนเขาก็จะไม่ได้แล้วตอนนี้ก็เหลือแต่ของแม่คนเดียวอะค่ะ ก็อยากรู้ว่าเพราะอะไรที่เป็นวนกันอยู่แบบนี้ค่ะ เหมือน พอคนนู้นออกจากโรงพยาบาลคนนี้เข้าแทนคนนู้นออกคนนี้เข้าวนกันในบรรดาพ่อลูกเขาอะค่ะแต่ตัวแม่ไม่เป็นไร
แม่เหนื่อย
ท้อมากค่ะ